สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆ ค่ะ อีกแล้วพี่น้อง เมนูเดิม เมนูเดิม <laughs> เย่มาเกี่ยวข้าว เอามาให้อีกแล้วพี่น้อง พี่น้องว่าข่อยเบิดบ่เนี่ย <laughs> บ่เหลือ <laughs> เฮ็ดแต่มื้อคืนพี่น้อง เย่เฮ็ดแต่มื้อคืน แล้วว่าเอาไว้ยายเฒ่าก็บ่กิน เอามาให้ข่อยอีกแล้วพี่น้อง เย่มาเกี่ยวข้าว ดูพี่น้อง ตาสะออนเส้น อื้อหือ บ่มีผักพี่น้อง เย่ว่าบ่มีผักมาให้ดอก หาใส่เอาพะนะ ข่อยขี้คร้านพี่น้อง ผักกระถินหลายโพดดอก ข่อยขี้คร้าน ก็ว่า กินแต่มันก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง ได้ยอดผักขาหลังบ้านมา ยอดผักขา มันเข้มข้นพี่น้อง เราใส่เครื่องหลายหลาย อื้อหือ ใส่มือเด้อพี่น้อง ค่อยแซ่บ ข่อยว่า ข่อยว่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นนำข่อยบ่ อยากกินนำข่อยบ่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งดู ป๊าด อื้อหือ เย่เอามาให้ <laughs> เอาอ่อมหน่อไม้มาให้พร้อมพี่น้อง หน่อไม้สดไหม แหนงๆ นั่นไหม แซ่บแซ่บ อันนี้ก็กินไปแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว กินแต่เช้าแล้ว เพราะว่าต้องกินยา โอ้โห อ่อนสวยๆ อยู่พี่น้อง เส้นไหม อื้อหือ ยอดผักขาพี่น้อง ผักกระถินแก่ก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง อยู่ข้างเฮือนนี่แหละ ทั้งแก่ทั้งอ่อน ยอดผักขาก็พอแล้วพี่น้อง ยอดผักขากำลังโป่งตุปุติปิอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งยอดผักขา อื้อหือ กินได้ซุมื้อบ่มีเบื่อกับขนมเส้นกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเจ้าข่อย อันนี้คือสุดยอดแหละพี่น้อง ตำบักหุ่งกับขนมเส้น อื้อหือ สุดๆ เลยพี่น้อง สุดๆ เลย พี่น้องกินข้าวเที่ยงไป ข้าวบ่ายไปพี่น้อง